สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่เขตบางเขนกรุงเทพมหานครค่ะ กับโครงการคอนโดยูวิภาวดีลาดพร้าวนั่นเองนะคะ ซึ่งที่นี่เดินทางสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ โครงการเนี่ยด้านหน้านะคะเป็นถนนวิภาวดีค่ะ แล้วก็ยังมีเส้นทางลัดอีกมากมายนะ สามารถทะลุออกไปเป็นเส้นรัชดาภิเษกได้ หรือใครที่จะใช้รถไฟฟ้าค่ะ ก็ใกล้มากๆเลยนะคะ รายล้อมไปด้วยแหล่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ อาทิเช่น ห้างสรรพสินค้าอย่างเซ็นทรัลลาดพร้าวและยูเนี่ยนมอลล์ค่ะ ส่วนด้านในโครงการเนี่ยก็มีส่วนกลางนะคะ ทั้งสระว่ายน้ำฟิตเนสเซ็นเตอร์ด้วย แล้วก็ยังมีระบบรักษาความปลอดภัยค่ะ โดยรปภตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัยแน่นอนค่ะ ลูกบ้านเนี่ยสามารถผ่านเข้าออกโดยใช้คีย์การ์ดแค่ใบเดียวเท่านั้น จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามเนยเข้าไปชมกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเรามาอยู่ด้านหน้าห้องกันแล้วค่ะคุณผู้ชมสำหรับห้องนี้ค่ะเป็นห้องหมายเลข สิบเก้าทับห้าสิบสาม นะคะ เป็นห้องเนี่ยแบบ หนึ่ง ห้องนอนค่ะ ขนาดพื้นที่อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดห้าสาม ตารางเมตรนะคะ เดี๋ยวด้านในจะเป็นยังไงค่ะ ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ สำหรับห้องนี้ค่ะเรามีเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้เนี่ยค่อนข้างที่จะครบครันเลยนะคะ มีทั้งโซฟาให้ค่ะ มีโต๊ะนะคะ เอาไว้รับประทานอาหารขนาดเล็กค่ะ ชั้นวางทีวีนะคะ ตรงด้านนี้ก็จะเป็นโซนของห้องรับแขกนะคะ และเมื่อเดินมาค่ะ ด้านในก็จะเป็นโซนของห้องน้ำนั่นเองค่ะ ซึ่งห้องน้ำห้องนี้นะคะ ก็จะมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลย มีการกั้นแบ่งโซนแห้งแล้วก็โซนเปียกไว้ให้เรียบร้อยค่ะ มาดูโซนห้องครัวกันนะคะ ก็มีการ built-in เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มีเคาน์เตอร์นะคะ ตู้เก็บของต่างๆค่ะ ชั้นวางของและซิงค์ล้างจานนะคะ และเมื่อเปิดประตูออกไปค่ะ จะเป็นประตูบานสไลด์นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่โซนระเบียงนั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็มีการกั้นนะคะ เป็นตาข่ายกันนกเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับโซนห้องนอนค่ะ ก็มีการ built-in เอาไว้ให้นะคะ เฟอร์นิเจอร์ครบครันเลยทีเดียวค่ะ มีเตียงนอนขนาด ห้า ฟุตนะคะ โต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้าค่ะ แล้วก็จะมีโต๊ะเล็กๆเนี่ยสามารถวางของต่างๆได้นะคะ รวมไปถึงห้องนี้ค่ะ ก็จะมีวิวที่สวยงามมากๆเลย เพราะว่ามองออกไปนอกหน้าต่างเนี่ยจะเป็นวิวสระน้ำส่วนกลางค่ะ
การเดินทางไปยังคอนโดยู วิภา-ลาดพร้าว เริ่มต้นบนถนนวิภาวดีรังสิต มุ่งหน้าไปดินแดง จากนั้นให้เลี้ยวซ้าย เข้าซอยวิภาวดี ยี่สิบ ขับเข้าไปในซอย หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับโครงการนี้สวยถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะที่สนใจอยากจะแวะเข้ามาชมสถานที่จริง หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ YouTube Facebook หรือว่า TikTok นะคะ รวมถึงเนยฝากไว้ด้วยค่ะ ฝาก Subscribe กันเยอะๆเลยตามช่องทางนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารการอัปเดตของแจมค่ะ และตอนนี้เรามีอีกหนึ่งแอปพลิเคชันใหม่ล่าสุดด้วยนั่นก็คือแอปบ้านๆให้คุณดาวน์โหลดฟรีค่ะ ไม่ว่าจะใช้ iOS หรือว่า Android ภายในแอปพลิเคชันนี้นะคะ คุณก็จะได้พบกับทรัพย์พร้อมขายสภาพดีมากมายค่ะ มากกว่า สองพัน รายการนะคะ อยากได้งบประมาณเท่าไหร่ ทำเลแบบไหน search กันได้เลยค่ะ วันนี้นะคะหมดหน้าที่ของเนยแล้วค่ะ เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยว่า อี พี หน้าพวกเราจะพาไปชมที่ไหน เนยขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ